สวัสดีครับ ผมมิกจากมิกฟาร์มยา Channel นะฮะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ก็เวลาอัพยังไม่รู้ ถ้าอยากรู้ก็กดกริ่ง subscribe กันได้นะฮะ ถ้ากดแจ้งเตือนขึ้นมาก็ดูกันได้นะฮะ ถ้าสนใจ <laughs> โอเค วันนี้ก็เป็นเรื่องของวัคซีนอีกแล้วนะฮะ ก็ ก็เป็นเรื่องของ เอ่อน่าสนใจนะฮะของ astrazeneca นะฮะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบุว่านะฮะ ผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีน astrazeneca เนี่ย เกิดขึ้นในคนอายุน้อยมากกว่าคนสูงอายุนะฮะ พูดง่ายๆคือปลอดภัยมากมากมากกว่าในคนสูงอายุเนาะ คนหนุ่มสาวก็จะเสี่ยงมากกว่าถ้าฉีด astrazeneca อันนี้นะ ก็หลังจากที่เรามีการดีเดย์ไว้แล้วนะฮะวันที่ เจ็ด มิถุนายนเนาะ เป็นวันการดีเดย์การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วประเทศเนาะ เป้าหมายของเราก็อยู่ที่ร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีนี้นะฮะ โดยวัคซีนที่ใช้อยู่ในประเทศไทยมีอยู่สองตัวเนาะ มีมาเต็งอยู่สองตัว มี astrazeneca กับซีโนแวคนะฮะ ก็หลังจากเขาฉีดเขาพบว่าประชาชนนะฮะที่ได้รับ astrazeneca มีการรีวิวการฉีดวัคซีนผ่านสื่อสังคมออนไลน์มากมายนะฮะ มีอาการข้างเคียงหลักๆก็คือมีไข้ เพลีย ปวดหัว ไปจนถึงคลื่นไส้และอาเจียนก็มีนะฮะ ประเด็นนี้แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจฮะ หัวหน้าสาขาวิชาโรคติดเชื้อคณะแพทย์ศิริราชพยาบาลนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญด้านวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยและผู้ติดตามศึกษาอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งหมดของไทยเนี่ย เคยให้ข้อมูลไว้ว่าถ้าเทียบกันนะฮะวัคซีน astrazeneca กับซีโนแวคเนี่ย ปรากฏว่าวัคซีน astrazeneca เนี่ย มีผลข้างเคียงที่มากกว่านะฮะ ในเรื่องของการมีไข้มีการปวดเมื่อยนะฮะ แต่ก็ต้องพูด พูดให้แฟร์พูดว่าการที่อาการข้างเคียงที่มากกว่าก็หมายความว่า เกิดภูมิทุนเกิดภูมิต้านทานที่สูงขึ้นนะฮะเขา ประมาณว่าอาการข้างเคียงที่มาเนี่ยเหมือนร่างกายกำลัง สร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะฮะ แสดงว่าร่างกายกำลังสร้างกำลังต่อสู้อยู่นะฮะขอให้คิดว่าร่างกายกำลังเกิดปฏิกิริยาสร้างภูมิคุ้มกันอยู่ อันนี้คือคิดแง่บวกนะฮะ อืม ทั้งนี้การจากการวิเคราะห์ข้อมูลในประเทศไทยนะฮะอันนี้คือเอาตัวเลขมาเอาตัวสแตทสถิติมาพูดกันหน่อยนะฮะ เป็นตัวเลขนิดหนึ่งเนาะ ในประเทศไทยนะฮะจากการเก็บข้อมูลผลข้างเคียงพบว่าวัคซีนซิโนแวคเนี่ยซึ่งฉีดไปแล้วกว่าล้านคนในประเทศไทยเนี่ยผู้ที่รับวัคซีนมีอาการ ขาอ่อนแรงชั่วคราว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ศูนย์ สองตัวหลังจุดนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือ แปดสิบสอง คนต่อล้านคนนะฮะ ส่วนอาการแพ้ที่รุนแรงในไทยเนี่ยมี สิบสอง คนในล้านคนนะฮะคือ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขณะที่อันนี้พูดถึงซีโนแวคเนาะ ขณะที่ astrazeneca มีอาการไข้เพลียปวดหัวคลื่นไส้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อาการแพ้รุนแรงในไทยเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือ สิบหก คนในล้านคนนะฮะ แล้วก็มีสถิติของต่างประเทศคือเกิดภาวะลิ่มเลือดเนี่ยอยู่ที่ สี่ คนในล้านคนนะฮะ อืม แต่แพ้รุนแรงในไทยนี่ไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไรนะฮะ อาจจะเป็นลิ่มเลือดก็ได้หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ส่วนของไฟเซอร์ โมเดอร์นา และจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ก็พบอาการไข้อ่อนเพลียนะฮะ ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ไข้อ่อนเพลียเขาถือเป็นแบบว่าอาการแพ้ไม่ได้รุนแรงอะไรนะ ขณะที่อาการแพ้รุนแรงในไฟเซอร์เนี่ยพบที่อเมริกาอยู่ที่ หนึ่งต่อแสนนะฮะ ก็แสนคนมีหนึ่งคน หนึ่งล้านคนอาจจะเจอสักสิบคนนะฮะ ข้อสังเกตในประเทศไทยคือวัคซีน astrazeneca เนี่ยผลข้างเคียงที่เป็นไข้อ่อนเพลียปวดหัวไม่ได้รับวัคซีนส่วนใหญ่เกิดในคนอายุน้อยมากกว่าคนสูงอายุนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ